สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
รอพ่ออยู่ โจก็ว่า เอ๊ะ พ่อสิส่งซิกตอนไหนเนาะ <laughs> คือนั่นนั่นส่งซิกแท้เนาะ ซั่นดอก
เมื่อวานจัดงานเลี้ยงปู่ ในความฝันนั่นเพิ่นว่าขอไก่ตัวหนึ่ง ขอเบียร์ เอ้ย ขอเป็ดตัวหนึ่ง แล้วก็ขอหมูตัวหนึ่ง บัดนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซื้อมาได้สอง เมื่อวานน่ะ ได้ไก่ตัวหนึ่ง ได้เป็ดตัวหนึ่ง แล้วได้หมูสอง กับผลไม้ได้บายศรีคู่หนึ่ง อันน่ะ บวงสรวงแล้ว เซ่นไหว้แล้ว เมื่อคืนนี่ฝันว่าพวกขี้เหล้า พวกเมาเหล้าเมาเบียร์ มันมา พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เจ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่ถืก เจ้าเลี้ยงแต่คนดี เลี้ยงแต่ผู้มีศีลมีธรรม อันเจ้าบ่เคยได้นำพวกขี้เหล้าเมาเบียร์นี่บ่ โอ้ ก็เคยได้อยู่หำ เฮาก็บ่ได้หลงโตดอก แต่ว่าเฮาเลี้ยงในสถานที่ของเพิ่น เฮาก็เลยบ่กล้าเอาเหล้าให้กิน เอามาอยู่ แต่เฮาก็บ่ได้ให้กิน โอ้ย บ่คือ บ่คือเลย <laughs> บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์เลย ว่ามายามใดเคยได้กินยามนั้น มายามใดเคยได้กินยามนั้น มาเทื่อนี้ มาเหล้าเบียร์ก็บ่ให้กิน เพิ่นว่า บัดนี้งวกไปงวกมา โทรศัพท์เสียเว้ย โอ้ย ผู้ใดเอาโทรศัพท์กูไปอีก นี่ โทรศัพท์สิเอาไปแลกเหล้า บ่ให้เจ้าดอก เออ คันสิกินเหล้าเอาไว้เทื่อหน้า เดี๋ยวกูสิให้กินเอง เอามา โทรศัพท์เอาคืนมา เดี๋ยวเทื่อหน้ากูสิให้กิน เอาสัญญานะ เออ สัญญา สัญญา เดี๋ยวเฮาให้กินเทื่อหลัง เทื่อหน้าเฮาสิให้กินอีก เฮาบ่ให้กินเท่านี้ดอก มื้อนี้ก็ได้กินส่ำนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเทื่อหน้าจั่งสิมีเหล้ามีเบียร์ เฮาสิอัดจางแจ้งเลยบาดนี้ ว่าซั่นน่ะ
โอ้ยล่ะ
เพราะว่าเมื่อวานในบวงสรวงในห้อง บวงสรวงในห้องปู่ ก็เลยบ่มีเหล้ามีเบียร์
ค่ะ
เออ ก็เอาแต่ผลไม้ อาหารกินหวานคาวต่างๆ นานาสารพัดนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่เข้าไปเลี้ยงในห้องปู่ บาดนี้ฝันมื้อคืนเนี่ยมันมาท้วงว่าได้แต่นำผู้ดีนั่นบ่ ได้แต่นำผู้มีบุญบ่ล่ะ ผู้บ่มีบุญบ่ได้นำบ่ เออ ก็ได้นำอยู่ ก็ได้นำตลอดนั่นล่ะ บ่หลงบ่ลืมดอก แต่ว่าเฮาต้องเคารพสถานที่ โอ้ย บ่คือ บ่คือ บ่คือ
<laughs> เพิ่นอยากกินเหล้าแม่นบ่คะปู่
เออ อยากกินเหล้ากินเบียร์ล่ะ แต่ว่าเมื่อวานนั่นเอามาอยู่ ผู้เพิ่นเอาซื้อมาอยู่ แต่บ่ได้เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ ก็เลี้ยงแต่อาหารหวานคาวต่างๆ นั่นนะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าเหล้าเบียร์บ่ได้เลี้ยง เพราะว่าเลี้ยงในห้องพระเนาะ
บาดนี้พ่อ อันนั้นเพิ่นบอกเลขบ่ ที่มาขอ
เพิ่นบอกเลข
กินเหล้ากินเบียร์
อันผู้ขอกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้บอกเลข แต่ว่าลักโทรศัพท์ไป
หมายเลขท้ายโทรศัพท์เลขหยังคะพ่อ
53
สามตัวมันเลขหยังเนาะ สามตัว เบอร์นี้หรือเปล่าเนาะ เบอร์นี้บ่ค่ะ
เออ 553 อ่ะ
เลขท้ายมี 8553 ค่ะ
เออ 8553
เลขท้ายเนาะ
แต่ว่ามันมีอยู่สองซิม แต่อีกซิมหนึ่งอะเลขท้ายมันสิมี 62
เลขท้ายโทรศัพท์ปู่เนาะ ก็มี 553 นะคะ
53 กับ 62
กับ 62 เนาะค่ะ เขียนให้เพิ่นก่อน ถ้าแม่นเขามาใบ้ให้หรือจั่งใดก็บ่จักเนาะพ่อเนาะ
แต่มีส่วน แต่เพิ่นบอกเลขโตในปากเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่า ดอกปรำ ดอกปรำเนี่ย แปลเป็นภาษาไทยเฮา 15
อ๋อ อันนี้ผู้ใดมาเข้าพ่อ ผู้ใดมาเมื่อคืนนี่ ที่ว่าบอกในปาก
ปู่บังบด
อ๋อ ปู่บังบดนะคะ
ปู่บังบด ชื่อว่าปู่ขาวนั่นนะ ผู้เพิ่นเคยมา
ปู่ขาว ค่ะ ปู่ขาวเมืองเขมรนั่นบ่
แม่น
โอ้ หล่ออยู่นี่นี่แหม
เพิ่นเว้าแต่ภาษาเขมรนะ เพิ่นบ่เว้าดอกภาษาลาว
ค่ะ ปู่ขาวบังบด ปู่ขาวคนเดิมที่มาจากเมืองอีหยังเฮ้อปู่เฮ้อ เฮ้อพ่อเฮ้อ
มาจากภูเขากะเรียน
เออ ภูเขากะเรียนที่มาให้งวดนั่นที่เข้าเห็นไหม
แม่น
ที่เลขเข้างวดนั่นเข้าสามตัวบ่แม่นบ่พ่อ หรือสองตัวฮะ
เพิ่นก็สิไปมาหาสู่อยู่เรื่อยๆ อยู่ บัดนี้เมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เมืองแก้ว ไปเที่ยวเมืองแก้ว
อ๋อ ปู่ขาวไปเที่ยวเมืองแก้วมา
เออ
บัดนี้
เพิ่นก็เลยกลับมาจากเมืองแก้วก็เลยมาแวะเยี่ยมเยียน
ค่ะ
ลูกหลานเลี้ยงดูปูเสื่อปู่ย่าครูบาอาจารย์ก็เลยมาเบิ่งมาแยง เพิ่นก็ถามเลขเพิ่น เพิ่นก็มาเป่าหัวให้เนาะ
ค่ะ
มาเป่าหัวให้ลูกหลาน ลูกหลานก็สะดุ้งสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ
โอ้ย เนาะ เสียดายนะ โจอยากไปอยู่ มันไกลคือว่าน่ะ
เพิ่นก็เลยถามเลขปู่
ค่ะ
ว่าเลขตัวใดล่ะปู่ ว่าดอกปรำ ดอกปรำนี่แปลเป็นภาษาไทยเฮา 15 หรือ 15
จ้ะ
เออ บัดนี้เพิ่นว่าขอเลขสามตัวบนได้บ่ ตัวนี้ล่าง เพิ่นว่าล่าง บัดนี้สามตัวบนได้บ่ สามตัวบนได้แล้ว เพิ่นว่าเอาไปแล้ว บ่ให้ดอก เพิ่นว่าถืกของเพิ่นแล้ว ว่า
อ๋อ สามตัวบนก็คือ 372 แม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น เพิ่นว่าตัวนั้นมันถืกของเพิ่นแล้ว
มันไป โอ้ย เข้ามื้อนั้นเพื่อนบ้านแม่พ่อ ทั้งสามตัวเลยแม่ เขามื้อนั้นมาปุ๊บ เข้าเพื่อนบ้านทันทีเลย มื้อนั้น เนี่ย 273 นี่ล่ะ มันออกทั้งสามตัวเลยนี่ค่ะพ่อ
แต่มีคนได้อยู่ ผู้เขาเล่นต่างบ้านต่างเมือง
โจก็ลืม <laughs> โจบ่เอาจ้า อันนั้นเสียดายอยู่ดอก
มีคนได้ มีคนได้ มีคนโอนมาให้อยู่ เพิ่นแล้วก็รวบรวมได้
ค่ะ
18,000 แล้ว เงินที่เพิ่นให้มาซอยน้ำขึ้น
โอ้ 18,000 แล้ว เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็สิยอด 20,000 ล่ะพ่อ แป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก่อน รอรางวัลออกก่อนเด้อ มื้อแลงนี่ ช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะพ่อเนาะ
ว่าสิสะสมมาไว้ เพื่อให้มันได้แล้วก็จั่งสิไปสั่งของมา แล้วก็สิเฮ็ด ได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยก็สะสมเอาไว้ อ๋อ มัน
เอาน้ำจ้ะ ปั๊มซักเนาะค่ะพ่อ ปั๊มซักดึงน้ำขึ้นจากเขื่อนไปวัดวนอุทยาน ซึ่งอยู่บนเขา อยู่ตรงหลังบ้านปู่ยอด พ่อยอดเนาะค่ะ
สิดึงน้ำเขื่อนขึ้นพุทธอุทยาน
ค่ะ
ก็เอฟซีของบ่าวที่และหลายๆ คนเพิ่นก็โอนเข้ามาให้ ตอนนี้รวบรวมได้ 18,000 แล้ว
ค่ะพ่อ
ได้ 18,000 แล้วก็สิได้เฮ็ดไวๆ นี่ล่ะ คันแม่นได้ไวก็ดี
สิได้เฮ็ดไวๆ เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าจั่งใดก็ได้เฮ็ดแท้ล่ะ เพิ่นให้เฮ็ดแล้ว
จ้ะ พ่อ เดี๋ยวเลขธูปมื้อวานได้จุดบ่ค่ะพ่อ
เมื่อวานเลขธูปจุดได้ 951
เดี๋ยวเด้อค่ะ เอ้า คือตรงกันบัดนี้ เลขธูปเนาะค่ะ
มันมาตรงกันกับโตเพิ่นให้นะ
เลขธูปได้ 951 951 เนาะค่ะ แต่ว่าเลขปู่ยอด อย่าลืมเด้อ เอาไปเพื่อนบ้านนำแน่เนาะค่ะ เลขปู่ยอด อย่าลืมเพื่อนบ้านด้วย เพราะว่ามื้อนี้ก็จัดรัฐบาลก่อนเนาะพ่อเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แนวทางเนาะ สิสร้าง สิถวายเนาะค่ะ ถวายปั๊มซักเนาะ ดึงน้ำขึ้นวัดเนาะค่ะ ผู้ใดอยากทำบุญเนาะค่ะ ร่วมบุญ สร้างบุญขึ้นเขา ขึ้นที่สูงเนาะค่ะ ได้บุญหลายเนาะพ่อ อันนั้น
เครื่องนั่นก็ไปเบิ่งมาแล้วล่ะ เพิ่นตีราคาไว้ 12,000 แต่บ่ทันได้จ่ายเพิ่นดอก
ค่ะ
เครื่องปั่นน่ะ
จ้ะ ก็มีค่าแรงอีก มีค่าแรงอีกเนาะพ่อเนาะ มีสาย มีหยังอีกนี่
สิใส่เครื่อง ไอ้ปั่นเครื่องปั่นเอาเครื่องคูโบต้า
ค่ะ
เครื่องยันมา
จ้ะ
ที่ตีแรกเพิ่นเอาอยู่ที่ 12,000 ก็เลยว่า เออ เอาไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาเงินมาจ่ายตอนนี้
พ่อ
รวมได้แล้วว่า
พ่อ คันซั่น อันนั้น เอาเบอร์ให้เพิ่นโลดเนาะ เอฟซี คันผู้ใดอยากร่วมสร้างทำบุญเนาะ ให้เพิ่นโทรไปหาพ่อโลดเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
เพราะว่าเพิ่นสิได้อันสายตรงเลยแหมค่ะ
ได้ ได้
เดี๋ยวกัน โจเบิ่งเบอร์กันเด้อค่ะ เอาเบอร์ออกจากเครื่องก่อน 086250 เบอร์พ่อยอด ปู่ยอด 086 นะคะ 250 250 แล้วก็ 8553 นะคะ 8553 นะคะ คือพูด ใครอยากร่วมสร้างร่วมแปลงเนาะค่ะ อยากสร้างบุญ บุญใหญ่ว่าต่อไป เอาน้ำขึ้นวัดที่อยู่บนเขาเนาะค่ะ โทรหาปู่ยอดหรือพ่อยอด 0862508553 เนาะค่ะ ตามนี้เด้อ เอฟซีเด้อ หรือมีจุดประสงค์จั่งใดโทรหาพ่อโลดเนาะพ่อเนาะ สายตรงเลยเนาะค่ะ
ได้ ได้ ได้
จะได้
ก็สิโทรยากแน่ เพราะว่าบ่มีคลื่น
โทรยากแน่ บ่มีคลื่น คันโทรบ่ได้ โทรหาโจพารวยเนาะค่ะ พ่อขอเบอร์บัญชีหน่อยเด้อพ่อ เบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์พ่อเบอร์ใดก่อ
เบอร์ไลน์จำบ่ได้
เดี๋ยวพ่อ อันคันว่างแล้วพ่อโทรมาบอกแหน่เด้อ
เห็นไลน์โจอยู่ในกลุ่มอยู่เลยล่ะ
มีในกลุ่มบ่ค่ะ กลุ่มใดเนาะ
มีอยู่ เห็นอยู่
คันซั่นพ่อส่งเบอร์บัญชีมาแหน่ค่ะ หาเพิ่นโทรมาถามอยากร่วมบุญไหมคะ
ครับ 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 เดี๋ยวส่งไปให้
จ้ะ สายตรงกับพ่อเลยเนาะค่ะ ส่งตรงเลยค่ะเนาะค่ะ แอดก็สบายใจ เพราะว่าบ่มีนอกมีในเนาะค่ะ แอดร่วมบุญก็คือสายบุญยิงตรงเลยเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เลขบนเพิ่นให้มาแล้วก็คือ 372 เนาะค่ะพ่อ ย้ำตัวเลขอีกเทื่อนึง 372 แต่ว่าไปลาวสามตัวตรงๆ ระวังเด้อเลขพ่อนี่ ทุกอย่างไปเพื่อนบ้านได้หมดเนาะพ่อเนาะ
ก็ไปหลายรอบแล้ว
<laughs> ไปหลายรอบ บ่อยๆ มากๆ แม่นบ่ค่ะพ่อ แล้วก็เลขท้ายโทรศัพท์ที่
ก็ไปหลายรอบแล้ว
ค่ะ เลขท้ายโทรศัพท์ของพ่อ 553 เนาะ ที่อันนั้น ผู้ชายคนนั้นเพิ่นว่าอยากกินเหล้าเห็นไหม
อันตอนนั้นเพิ่นลักโทรศัพท์สิเอาไปแลกเหล้า
จ้ะ
แล้วว่ามันเป็นปริศนาบ่
เนาะ ปริศนาอยู่กะระวังแหน่เด้อค่ะ 53 กับเลข 62 เพราะว่าพ่อมีสองเบอร์เนาะค่ะ ซิมมีสองเบอร์ก็คือ 553 แล้วก็ 62 เนาะค่ะ บ่รู้ว่าเป็นเครื่องใด แล้วก็ปู่ขาว ปู่ขาวเขากระเรียนเนาะค่ะ อยู่เขมรน่ะ มาแล้วเด้อค่ะ 15 ว่าซั่น บอก 15 เม็ดเดียวเนาะค่ะพ่อเนาะ
เดียว เพิ่นบอก
แล้ว
15 ค่ะ เม็ดเดียว แล้วก็บอกว่าละ
จ้ะ แล้วก็เลขธูปคือ 951 เนาะค่ะ เลขธูปจุดได้ 951 ซึ่งตรงกับเลขปู่ขาวบอก ปู่ขาวนี่บอกเข้าแล้วนี่ค่ะ สองโตก็บอกเข้ามาแล้ว งวดที่เพิ่นมางวดนั้น คือเลขเข้านี่ค่ะ ปู่ขาวก็ซึ่งแอดก็รออยู่นะ รอว่าปู่ขาวสิมาอีกบ่ มื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดี ปู่ขาวมาเนาะพ่อเนาะ
มา ค่ะ เมื่อวาน
ค่ะ พ่อ ก็บัดนี้ก็สิได้เวลาแล้วเนาะค่ะพ่อ อวยพรเอฟซีหน่อยค่ะพ่อ
สาธุให้เอฟซีมีกำลังวังชา สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่ายากอย่าจน ให้อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์เงินทองเข้าของ ให้ไหลเนืองนองมาทางแปดทิศ โรคโรคาพยาบาททั้งหลายให้สูญสิ้นออกจากร่างกาย ให้สุขภาพทั่วหน้าถึงตา แข็งแรงสู่ผู้สู่คน สาธุ
สาธุค่ะพ่อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะพ่อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็แนวทางเนาะ เป็นแนวทางของปู่ยอดเขาแดงเนาะค่ะ ซึ่งพ่อคันบ่ฝันอีหลีหรือไม่ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็บ่มีฝัน พ่อก็สิบ่ได้ออกเนาะค่ะ หรือบ่มีตัวเลขใดๆ ก็บ่สามารถที่จะเอามาเว้าได้เนาะค่ะ แต่ว่าแต่ต่องวดเนาะค่ะ อันนี้เอา แอดก็สิเว้าย้ำอีกรอบนึงเนาะค่ะ แต่ต่องวดเนาะค่ะ ผู้หญิงเนาะค่ะ มาจากผู้หญิงแม่จามอิหยังเนาะ จามจุรีนะ ชื่อจามจุรี เพิ่นมาให้ 73 ส่วนผู้ชายก็มาให้ 72 เพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะ เอารวมกันมันจั่งบ่น้อยหน้า 372 เนาะ เป็นเลข 372 ก็ไปเพื่อนบ้านทั้งสามตัว ออกสามตัวเลยค่ะ รอบนั้นเนาะ บัดนี้ล่าสุดมื้อคืนนี่เนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเลขออกวันที่ 16 ตอนเช้า หลังจากทำพิธีบวงสรวงไหว้เนาะค่ะ ไหว้ในตำหนักของพ่อยอดเนาะค่ะ ของปู่ยอด ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ก็มาถามว่า เอ้า คืออันให้แต่ ให้กินน่ะ ก็คือให้แต่เพราะคนดีแท้ ให้แต่คนมีศีลมีธรรมแท้นะ อันนั้นคนบ่ดีคือบ่ให้แน่ เพิ่นว่าเนาะ ปู่ก็เลยว่าเดี๋ยวอันไหว้ทางพี้ก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อเนาะค่ะ ของปู่เพิ่นก็เลยก็ไหว้ จัดพิธีไหว้ มีหัวหมูสองหัว มีเป็ด มีไก่ มีผลไม้เนาะค่ะ บายศรีหนึ่งคู่ แล้วก็เลยแย่งโทรศัพท์ปู่ไปเนาะค่ะ เอาโทรศัพท์ ลักเอาโทรศัพท์พ่อไป เลขท้ายก็มี 553 อีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็คือเลข 62 เนาะค่ะ เพราะว่าสิให้กินอยู่ดอกว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็ได้ แล้วก็ปู่ขาว ปู่บังบด ปู่ขาวที่มาจากถ้ำกะเลียนเนาะค่ะ ที่อยู่เขมรเนาะ ซึ่งงวดนั้นปู่ขาวมาให้เข้าเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้าสองตัวหรือสามตัวนี่ล่ะ แอดก็สิลืมแหน่จักหน่อย ย้อนไปเบิ่งคลิปหลังเนาะค่ะ เนี่ย ปู่ขาวเพิ่นมาให้เลขงวดนั้นเข้าเด้ค่ะ เข้าสองตัว บ่ แน่นอนก็คือสองตัวอยู่แล้วเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้าค่ะ บัดนี้เพิ่นมาให้ 15 ตัวเดียวเนาะค่ะ ปู่ขาวนี่แอดก็รออยู่ว่าอยากให้ปู่ขาวเพิ่นมาอีกเนาะ นี่ค่ะ คันแม่นเลข 1 นี่ อย่าลืมเป็นเลข 7 เด้อค่ะ 1 กับ 7 นี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆ เลยค่ะ ตัวเลขนะ เอานำแน่เนาะค่ะ นี่ นี่แม่ค่ะ เพราะว่า 1 กับ 7 มันใกล้เคียงกันไหมค่ะ อย่าลืมเอา 15 แล้วก็อย่าลืมเอา 75 นำแน่เด้อค่ะเด้อ นี่ ส่วนเลขธูปเนาะค่ะ จุดได้ 951 เนาะค่ะ 951 ก็เป็น 957 เนาะค่ะ อย่าลืมเอาห้อยไว้นำแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่า 1 กับ 7 มันจะสิเป็นตัวคล้ายๆ กันเนาะค่ะ ตัวใกล้เคียงกัน ธูป 951 หรือ 957 เนาะค่ะ ตัดเลนเนาะค่ะ 51 57 เนาะ 15 75 57 เนาะค่ะ แอดขออนุญาตเขียนเนาะค่ะ แอดขออนุญาตเขียนเนาะค่ะ 15 หรือ 75 เนาะค่ะ 951 หรือ 957 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็พ้อมื้อเช้านี่เนาะค่ะ สดๆ ร้อนๆ ก็ตามนี้เด้อค่ะ เอฟซีแฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสู่ผู้สู่คน ให้มีโชคมีลาภมีหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปกับแนวทางปู่ยอดเขาแดงและอาจารย์แต่ละสำนักและความฝันของแต่ละท่านเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามไว้ด้วยค่ะ ให้เป็นติดตามทั้งหมดนะคะ เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ มื้อนี้บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น หยิบจับลอตเตอรี่ใบใดขอเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นอีกนะคะ พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวเองเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ